อ่ะ
โอ้โหสาธุอนุโมทนาสาธุ
หนึ่งกลม หนึ่ง หอมหนึ่งกลม
ได้รางวัลมาแล้ว หลังเป็นรางวัลปลอบใจ
มันปักใจแล้ว
หลังจากแพ้แตกมา คุณยายเล็ก
วันเว้นเลยอ่ะ
คุณยายเล็กมอบรางวัลปลอบใจมาแล้วครับ
หอมหอมหนึ่งกลม
เอาหมอมนึ่งกลม
แล้วทางแม่แม่ทางนู้นเราจะไลฟ์อยู่เหรอ
ฮะ
ไลฟ์อยู่ป่ะ
ล้างมือไปม้วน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  ม้วนนั้นเป็นไงบ้างม้วนได้
เป็นไงบ้างแม่แม่
เบนเบนเบน เบนไปเรื่อย
แม่เงียบจังเลย
เบนเบนเบนจะเบนไหมเนี่ยไม่ตามไม่รู้จักเบนแล้ว
ไม่มี ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก ไหม เดี๋ยวรอน้อง เดี๋ยวรอน้องมา ช้างเหรอช้างน้อยเหรออันนี้โอ้โอ้ จับได้ไหม เอาไปลูกไปลูก เอาอีกแล้ว ตีตั๋วยังซื้อตั๋ว
ไปลาวไหม ไม่อยากอยู่ไทยแล้วอยากอยู่ลาว
มาเข้ามานี่มาเลย ตามพาลูกเข้ามานี่ มาไม่ต้องกลัว ไม่เก่งเหมือนพ่อเลยวะ ฮะ ไม่เก่งเหมือนพ่อเลยวะ กลัวอะไรเราช้างตัวน้อยเดียว ดูดิ มาลูกมา หนาวไหม มาเร็ว เล็กมาเล็กมาลูกมา ไปเอาบอลมานี่ตัวเล็กนี่ไปดิ
มา
เอาไปเอาบอลอันนี้ลูกช้าง ลูกช้างเนี่ยเล่นได้
มีเสียงด้วยไหม
ตัดเราเสียงออก เอาใจนะเอา แต่ผมสวยด้วยนะวัยรุ่น โอเค กลัวเหรอกลัวเหรอ กลัวไม่ต้องกลัวหรอกน้องตัวน่ารักจะตาย น้องน่ารักจะตาย ก็ไม่ได้
ตัวเล็กมากตัวน้อยตัวน้อยเลย
มา อันนี้
ตัวน้อย
อันนี้ นี่ ชายใหญ่ชายใหญ่สวัสดีครับก่อนชายใหญ่ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ FC ทุกท่าน สวัสดีครับดูงวงผมนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับโอ้โหวันนี้มันไม่มีชีวิตชีวาเลย ฮะ โอ้โหโอ้โหหญิงเล็กทำอะไรอ่ะหญิงเล็ก
ใส่เท้าก่อนใส่เท้า
ชายใหญ่ ชายใหญ่ สวัสดีแม่แม่ก่อนดิ ชายใหญ่ครับ หญิงเล็ก กำลังคันกำลังคัน หญิงเล็กเล็ก เช็ดตัวให้
บอลช้างสิ บอลช้างจะไปเอาช้างกลับ
มาค่ะมาค่ะโอ้โหเบาๆเบาๆลูกโอ้โห เบาๆเบาๆโอ้โหโอ้โหรักเท่ากันรักเท่ากัน แย่งขยัก เอาลื่นลูกเดี๋ยวขาหักจาม ลูกลื่นไม่มีอะไร โอ้โห เอา เฮ้ เฮ้ เฮ้
ใช่ที่มากั้นมาเช็ดตัวเลย
คันไหมคันไหม คันไหมโอ้โหโอ้โหคัน
เห็นไหม
คันคันคัน
ดูเอาตรงนี้ต้องใช้ใหญ่
แห้งแล้ว แห้งแล้ว โอ้ยโถไม่ไม่ได้
แก้ว
ไป เรียบร้อย รอแล้ว
มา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 ขึ้นมา
อะไรอยู่เล็กเอามา จามถอยหลัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หายคันแล้ว ถ้าต้องเช็ดตัวเนี่ยแปรงหลังให้ด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวสักพักต้องแปลง
ต้องแปรงตัว
อีกนิดนึงให้แห้งอีกหน่อย คนเลยล่ะคนล้มเลย
เพลิน ชอบเช็ดตัวชอบแปรง ขน
เนี่ยสู้กันนะยุทธหัตถีแล้ว
ทำยุทธหัตถีแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ ทำยุทธหัตถีกันแล้ว
อ้าวนี่ยังเด็กอยู่เตอ
อันนี้ยังเด็กอยู่นะครับจะขึ้นแล้ว
ยังนะคะยังนะคะเตอ
ใหญ่ๆจะทำอะไรน้อง
เนี่ยทำยุทธหัตถีแล้วเอาเริ่มสู้กันแล้วเอาละยกที่หนึ่งแป้งเรางวงนั่นกันนะสวย พี่ยังแคปไว้เลย
ทำรายการทำรายการทำยุทธหัตถีเหรอ ชนหน้าอะไรจะขึ้นทางหลังน้องไม่ได้นะ